อสรพิษร่างใหญ่ยักษ์พ่นเปลวไฟออกมา พวยพุ่งเข้าใส่หมอผีเอี่ยม แต่แล้วไฟนั้นได้มอดไหม้ลง เมื่อถูกมนต์สะกดบางอย่าง นาคราชองค์ดำโห่ร้องออกมาเสียงดังกล้าวด้วยความโมโห แล้วเลื่อยหลบหนีเข้าไปในถ้ำขุนวาลี หมอผีเอี่ยมไม่รอช้า แกจุดพลุไฟสีแดง เสียบตั้งไว้หน้าปากถ้ำ แล้วโยนลาดน้ำกำมะถันไว้รอบๆ แต่หารู้ไม่ว่าสิ่งเหล่านี้ ไม่สามารถทำอะไรนาคราชนี้ได้เลย เรื่องราวของหมอผีเอี่ยมนักปราบผีมือฉกาจที่ถูกว่าจ้างให้ไปจัดการกับเหล่าภูตผีทั่วราชอาณาจักร แกเป็นคนที่มีความรู้เรื่องไสยเวทมาตั้งแต่วัยหนุ่ม ชีวิตของแกจึงไม่สามารถมีครอบครัวหรืออยู่เป็นหลักแหล่งได้ เพราะต้องเดินทางปราบผีแบบค่ำไหนนอนนั่นอยู่ตลอดเวลา เมื่อหลายปีก่อนหมอผีเอี่ยมถูกติดต่อว่าจ้างให้มาพบกับตาคงผู้นำของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในอำเภอหล่มเกล้าใกล้กับภูทับเบิก ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวลาว ที่อพยพมาตั้งรกร้างและอยู่กันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน บ้านเรือนสร้างด้วยไม้หลังเก่าแก่จึงถูกอนุรักษ์ไว้ และอยู่กันแบบตัดขาดจากโลกภายนอก หมอผีเก่งรอบด้านได้เดินทางมาถึง และกวาดสายตามองไปรอบๆหมู่บ้าน แกนั่งลงแคร่ไม้ของบ้านตะคง พร้อมกับเหงื่อแตกซีก ด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าว อ้าว มาถึงแล้วหรือพ่อหมอ ข้าได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานแล้ว วันนี้ได้เจอตัวเป็นๆกันสักที ทำไมหมู่บ้านนี้ มันช่างดูเงียบเชียบ ข้าไม่เห็นมีชาวบ้านออกมาเดินเพ่นพ่านกันเลย จะมีได้ยังไงล่ะพ่อหมอ เรื่องร้ายเพิ่งเกิดกับคนในหมู่บ้านไปไม่นาน เลยไม่มีใคร กล้าออกมานอกบ้านกัน ลูกเล็กเด็กแดง ถูกสั่งห้ามไม่ให้ออกมาเล่น ข้าถึงได้ไหว้วานให้พ่อหมอมาช่วยนี่แหละ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่นี่หรือ ก็หลายวันที่ผ่านมาน่ะสิมีไอ้หนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งเข้ามาในหมู่บ้านข้า ข้าถามว่ามาจากไหน มันก็ไม่ยอมบอก แต่แล้วมันก็ได้ลักพาตัวนางคำดวง ลูกสาวยายช้อยไป พวกข้าตามหายังไม่มีวี่แววเลยพ่อหมอ แล้วตาคงเคยได้ยินเรื่องอาถรรพ์อะไรหรือไม่ บางที่นางคำดวง มันอาจถูกภูตผี มาเอาตัวไปทำไม่ดีไม่ร้ายก็เป็นได้ เขาว่ากันว่า มีนาคราชองค์ดำ สิงสถิตอยู่ที่ถ้ำขุนวาลีในถ้ำภูทับเบิก ข้าก็ไม่เคยพบเห็นเลย จึงไม่ได้ปักใจเชื่อ เช้าวันรุ่งขึ้นตาคงระดมชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง เพื่อช่วยหมอเอี่ยมตามหานางคำดวงอีกแรง สภาพพื้นป่าในตอนนี้ ช่างดูแห้งแล้งและร้อนอบอ้าว เป็นการเดินทางที่ลำบากของพวกชาวบ้านอยู่ไม่น้อย กว่าจะถึงถ้ำขุนวาลี ตะวันใกล้ตกดินบรรยากาศเริ่มโพลเพล และแล้วทุกคนต้องตื่นตา กับลักษณะถ้ำที่สูงใหญ่ เต็มไปด้วยเครือเถาปกคลุมอยู่ด้านบน มันช่างดูมืดมิดและน่ากลัว เอาล่ะ เรามาถึงถ้ำวาลีกันแล้ว ให้ข้าเข้ายานสักพัก แล้วจะรู้กันว่านางคำดวงอยู่ที่นี่จริงหรือไม่ พูดจบหมอผีเอี่ยมนั่งทางในดู จูๆภาพที่เห็นดูสับสนอลเวงไปหมด มีนางคำดวง กรีดร้องขอความช่วยเหลือ โดยมีชายหนุ่มจับตัวไว้ อีกภาพเห็นงูใหญ่มหึมาตัวสีดำแผ่แม่เบี้ยชูคออย่างมีอำนาจ หมอผีเอี่ยมแน่ใจแล้วว่า นางคำดวงคงจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากแถวนี้ ตาคงจุดธูปให้ข้าทีแล้วเอาไปเสียบไว้ที่หน้าปากถ้ำหมอเอี่ยมให้ชาวบ้านมานั่งรวมกัน แล้วจับสายสิญจน์ล้อมรอบทุกคนไว้ แกไล่มนต์ยาวอย่างไม่หยุดหย่อน เสียงสวดมนต์ดังขึ้นเรื่อยๆร้องจนก้องพื้นป่า ทันใดต้นไม้บริเวณโดยรอบเกิดสั่นไหวขึ้นมา แรงลมพัดกระหน่ำ ใบไม้ร่วงหล่นลงมา ปลิวพัดใส่กลุ่มชาวบ้าน จนต้องใช้มือปิดหน้ากันเอาไว้ เสียงคล้ายนาคราช ดังกึ่งก้องอยู่ในถ้ำด้วยความโกรธที่มนุษย์กลุ่มนี้ กล้าเข้ามาท้าทายอำนาจของมัน นั่นเสียงงูชัดๆข้าไม่อยากจะเชื่อว่า มีอยู่จริงตามที่เขาลือกัน ชาวบ้านในวงสายศีล ต่างนั่งกลัวตัวสั่นกันละนาว หมอผีเอี่ยมยังไม่หยุดไล่มนต์และใช้มืออีกข้างสัมผัสพื้นดินเอาไว้จนรู้สึกได้ว่า มันผุดขึ้นผุดลง เหมือนมีสัตว์ใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกล แกลุกขึ้นมาใช้น้ำมันกลาดลาดล้อมรอบชาวบ้านเอาไว้ ส่วนตัวของหมอเอี่ยมนั้นบรรจงอักขระบางอย่างลงบนดินลากยาวไปที่หน้าปากถ้ำมึงจงออกมาเผชิญหน้ากับกู อย่ากลัวจนหัวหดอยู่แต่ในถ้ำ นาคราชอย่างมึง จะมาแผงฤทธิ์กับมนุษย์ไปได้ยังไง สิ้นคำหมอเอี่ยมเสียงของงูยักษ์ได้เปล่งออกมาจากปากถ้ำ พร้อมกับเลื้อยออกมาปรากฏร่างนาคราชองค์ดำออกมาให้เห็น ชาวบ้านหวาดกลัวร้องกันเสียงละงม จนตะคงบอกให้ทุกคนตั้งสติ จากนาคราชองค์ดำ มันเปิดเผยตัวเป็นชายรูปงาม แต่สายตานั้นช่างแข็งกร้าว ดูร้ายอย่างน่าเกรงขาม ถ้าจะมาที่นี่ เพียงเพราะตามหานางคำแก้ว หรือมากำจัดกู ก็ถือว่าสิ้นคิดเต็มทน กล้าดียังไง จะมาต่อสู้กับนาคราชอย่างกู มึงยังไม่เห็นฤทธิ์เดชของกูใช่ไหม ท่านใดนั้น มันกลับร่างเป็นอสรพิษร่างใหญ่ยักษ์อีกครั้ง พ่นเปลวไฟออกมา พวยพุ่งเข้าใส่หมอผีเอี่ยมด้วยความแรง แต่แล้วไฟที่ลุกโชน ได้มอดไหม้ลง เมื่อถูกบ่วงมนต์บางอย่างของหมอผีเอี่ยม ที่แกสะกดเอาไว้ นาคราชองค์ดำโห่ร้องออกเสียงดังกล่าวด้วยความแค้น แต่มันเลื่อยหลบหนี เข้าไปในถ้ำขุนวาลี หมอเอี่ยมไม่รอช้า ตาคงช่วยจุดพลุที มันต้องกลัวแสงไฟอาคมของข้าเป็นแน่ ตาคงจุดพลุไฟอาคมสีแดง เสียบตั้งไว้ที่หน้าปากถ้ำแล้วโยนคบเพลิง ที่ราดน้ำกำมะถันเข้าไปในถ้ำน้ำกำมะถันส่งกลิ่นเหม็นฉุนคลาคลุ้งไปทั่วบริเวณ สารพิษดังกล่าวทำให้กลุ่มชาวบ้านที่สูดดมเข้าไป ไอออกมาเป็นเลือดสีแดง พ่อหมอ จะทำอะไรก็รีบทำเถอะ ข้ายืนนานกว่านี้ พวกข้าต้องกลายเป็นศพกันหมดแน่ๆแต่หารู้ไม่ว่า สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำอะไรนาคราชได้เลย ไม่นานพลุที่จุดไว้ดับสนิท นาคราชยักษ์ใช้โอกาสนี้โผล่ตัวออกมาในร่างคนอีกครั้ง พร้อมกับนางคำดวงที่ท่าอิดโรย ไม่มีเรี่ยวแรงขัดขืนใดๆพวกมึงชักจะแสหาเรื่องกันใหญ่แล้วอยากตายกันนัก กูจะอนุเคราะห์ให้ จู่ๆต้นไม้ทุกต้น เกิดโค่นลงมาทับชาวบ้าน คนที่รอดวิ่งหนีตายกระเจิดกระเจิงไปจากป่าแห่งนั้น ค่ำคืนอันแสนโหดร้ายยังคงดำเนินไป เหลือไว้แค่หมอผีเอี่ยมและตาคง ที่ยังต่อสู้กับนาคราชตัวร้าย หมอผีเอี่ยมใช้จังหวะที่มันเผลอ ควงเชือกเส้นใหญ่คล้องไปที่ตัวของมัน และนางคำดวง แกดึงเชือกแน่นไม่ให้มันหลุดหนีไป แต่เรี่ยวแรงอันทรงพลังกลับกระชากเชือกจนขาดกระเด็น จากชายได้กลายเป็นงูนาคราช พ่นเพลิงไฟใส่ตะคงและหมอผีเอี่ยม ทั้งคู่รีบวิ่งไปหลบหลังเพิงก้อนหินใหญ่ ตาคงและหมอผีเอี่ยม พยายามเงียบเสียงให้มากที่สุด แล้วค่อยๆซุ่มดูมัน หมอเอี่ยมหยิบคันธนู และลูกธนูอาคมปลุกเสกออกมา แกใช้เพิงหินเป็นที่พิงแขน แล้วเล็งจอยิงที่กลางอกของมัน ยิงอยู่หลายดอก จนงูยักษ์เคลื่อนตัวไปมาด้วยความเจ็บปวด ทันใดนั้นนางดวง เริ่มมีปฏิกิริยาแปลกๆแลบลิ้นตวัดออกมาคล้ายงู ลูกตากวาดลอกแลกเหมือนผีเข้า
แม่จ๊ะ ออกมาช่วยท่านนาคราชเร็วเข้า พวกมันจะฆ่านายของเราแล้ว
สิ้นคำยายช้อยปรากฏตัวออกมา ทำท่าทีคล้ายงูเหมือนกับลูกสาว ยายช้อย นางคำดวง พวกเอ็งเป็นอะไรวะ ข้ากับหมอเอี่ยมมาช่วยแล้ว รีบหนีออกมาเดี๋ยวนี้
พวกเอ็งไม่ต้องมายุ่งเรื่องของข้า ข้าเองแหละ ที่เอานางคำดวงมาถวายท่านนาคราช เอ็งไม่รู้หรือ ว่าท่านจะให้พลังวิเศษแก่ข้า จะได้ไปควบคุมพวกเอ็งในหมู่บ้านได้ ข้าเบื่อ กับการต้องอยู่อย่างอดอดอยากอยากเหมือนพวกเอ็งแล้ว
ยายช้อยและลูกสาว พุ่งตัวเข้ามาหาหมอเอี่ยมและตาคง แต่ต้องหยุดชะงักเมื่อหมอเอี่ยม ใช้วิธีปลุกเสกหมีดำตัวใหญ่ขึ้นมา เพื่อให้จัดการกับเหล่างูร้ายทั้งสาม หมีดำใช้มือทุบหน้าอก ร้องเสียงดังคำรามด้วยความเป็นยา มันวิ่งเข้าใส่ยายช้อยและนางคำดวงใช้มือทั้งสองจับตัวทั้งคู่เอาไว้ นาคราชองค์ดำที่บาดเจ็บ ต้องกลายร่างเป็นคน แล้วเสนอบางอย่างกับหมอเอี่ยม กูรู้ว่ามึงแก่กล้าวิชา และสู้กับกูได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่มึงไม่มี คือพลังวิเศษเพิ่มมากขึ้น พลังนี้จะทำให้มึง อยู่ยงคงกระพันไม่เจ็บไม่จน แต่ต้องมารับพลังกับกู เชกเช่นสองแม่ลูกนี้ จงหยุดสู้กับกู แล้วมาเป็นพวกเดียวกันดีกว่า ฝันไปเถอะไอ้นาคราชชั่ว คืนมึงอยู่ไป หลังแต่จะสร้างเวรสร้างกรรมไม่จบไม่สิ้น กูขอปราบงูร้ายอย่างมึงให้สิ้นซาก พูดจบหมอเอี่ยมใช้ธนูอาคม ยิงเข้าทะลุหัวของชายรูปงาม หมีดำตัวใหญ่ปล่อยสองแม่ลูก แล้ววิ่งเข้าไปขย่ำกัดกินร่างชายนาคราชจนชิ้นเนื้อแตกกระจาย หมอเอี่ยมไล่มนต์อีกครั้ง ให้หมีดำสลายตัวแล้วนำสายสิญจน์เข้าไปคล้องที่หัวสองแม่ลูก เมื่อกลับถึงหมู่บ้านยายช้อยได้พนมมือ ขอโทษขอโพยตะคงและชาวบ้านกับสิ่งที่เกิดขึ้น และพาลูกสาว อพยพหนีออกจากหมู่บ้านนั้นไปโดยถาวร หมอผีเอี่ยมผู้มากวิชา ได้ถูกชาวบ้านรับขวัญผูกแขน จนเป็นที่ขนานนามกันว่า เป็นหมอผีผู้พิทักษ์ ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้กลับมาอยู่เย็นเป็นสุขกันอีกครั้ง เรื่องราวของหมอผีเอี่ยมปราบนาคราชองค์ดำ ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่า หมอผีเอี่ยมจะไปปราบสิ่งชั่วร้ายใดๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ